เออบ๊ายบาย
À ce soir.
เจอกันตอนเย็นค่ะ
ใจจุนิวเด้
โอเค
มาติดเจอ
ให้มาช่วยไหม
นะมาช่วย
อ๋อมาแล้ว <laughs> ก็ตัวเองไม่ยอมใส่เสื้อรองเท้าก็ใส่ผิดเนี่ย
มา รู้มาทำอะไร มาวันนี้ใส่หลัง
อือฮึ
ก็นี่ ข้างหน้า
ถูกต้องค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนพี่มาก็ตื่นแต่งตัวไปโรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ หมวกอยู่ไหนหมวก <laughs> ยิ้มฟันเหรอ วันนี้จะชนอะไรอีก
ไม่อยากชนอะไร
ไม่อยากชนอะไรก็มีสติสิ
มันดูข้างหลังมาก็มาชนประตู
ก็ไอ้มาไม่มีสติไง
ปัง มันหลุด
เมื่อวาน
เพราะประตูมันแรงมาก
ใช่ชนแรงมาก แล้วเมื่อวานนี้มากก็ปากชนโต๊ะปากแตกเมื่อวานก่อนนู่นใช่ไหม กันนี่ไม่
ก็มันบวงตรงนี้
เล่นไม่มีสติไง
เจอกันนะตอนเย็นค่ะ
เจอกันตอนเย็นค่ะ ยังไม่ถึงเวลาเลย ออกไปนี่มันเร็วเกิน อีกตั้ง10 นาที
10ว่าอะไร
10 minutes
ท่าน
this minute
เอา Je vais pas préparer trop vite.
แต่งตัวไวเกิน หมวกอยู่ไหนไม่ใส่หมวกเหรอ เอากระเป๋าวางไว้ก่อนสิ
มาดูข้างในกระเป๋าก่อน ว่ามี พี่ดูฟันเอ็มมา
ยกขึ้นอีก จะเอาไปอวดเพื่อนค่ะฟัน
อ่าฮะต้องดู เราเอาได้ มิกกี้มิกกี้เมา
ยืดตัวอีกแล้วค่ะ กางเกงก็จะ เขินอีกแล้ว เดี๋ยวก็หักอ่ะ ใครเขาเคยให้นางทำกระเป๋า
มาเป็นสแกนากันเลยก็ สแกนาเลติเซียก็วาเลนติน
นั่งมันก็หักสิ มาแล้วค่ะ
เจอกันตอนเย็นค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วยชี
สวัสดีค่ะ
ไป
มันคิดลื่นมาเอานี้
ก็ถืออย่างนั้นก็ได้ บ๊ายบาย
À ce soir.
เจอกันตอนเย็นค่ะ
จ้า
นะ โอเค
Mosquito.
ให้มาช่วยไหม
No, must
อัญญาอยากจะช่วยมาม่า
Okay. Mama.
สวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีค่ะ
Din ani.
กินอันนี้ แม่จะเปิดลำไยกระป๋องให้เขากินนะคะ
Ani.
อร่อย
Adoy.
อร่อย พูดก่อนอร่อย
Adoy.
อร่อย
Adoy.
อร่อยนั่นแหละ ลูกมาเทน้ำออกก่อน
Mama กินน้ำอ้อ
อร่อยไหม
Mama, Martin,
ให้มา
Martin ตัวนี้
ให้มากินด้วยเหรอ
ฮะ
โอเค
Martin No.
อัญญาเอาอันเล็กอ่ะมาม่าเอาอันใหญ่
No, oh, the
โอเค โอเค ชิมหน่อยสิ ลำไยกระป๋องค่ะ นั่งดีๆเสียวขาลง ลำไยสดไม่ค่อยจะทันเขาอะค่ะซื้อไม่ค่อยจะทันเขา ลำไยกระป๋องแทนไปก่อนเนาะ เนาะ
No, mau mau dan dia udah. Mau dia.
ให้มาม่าเอาช้อนใหญ่เขาจะเอาช้อนเล็กค่ะ
Mau dia. Mau dan dia.
ซ่อมมาม่าพูดผิดเมื่อกี้มาม่าพูดช้อน
Mau no, mau dom udah.
โอเค เดี๋ยวพี่มาค่อยเปิดให้อีกกระป๋องค่ะ แม่ซื้อ เงาะมา3กระป๋องแล้วก็ลำไย3กระป๋องค่ะ
มาม่า มา จะดูจะมาดูจะดูดูมัว
อะไรนะลูก
จะดูจะดูดู ดูมัว
ทำไมซิพูดไม่เข้าใจช้าๆ
นะจะดูจะดูดูมัว จะดูดู
อะไรนะ
จะ ดูดู
อ๋อพรุ่งนี้ Happy Birthday to you อ๋อพรุ่งนี้วันเกิดเขาค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นะจะดู บาบูเตดูดูมัว
อ๋ออยากให้ป๊าป๊าร้องเพลง Happy Birthday to you ให้อัญญา โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าร้องให้นะ โอเค
โอเค
ทวงวันเกิดค่ะ <laughs> ทวงวันเกิดก็ได้ด้วยค่ะ
มา บาดูดูมาจี ดูไอ
Happy birthday to you เหรอ
จะดูเตดูดูมัว
Happy birthday to you มัว
ดูดูเตดูดูบ๊า
Happy birthday to you หนู
ดูดูเตดูดูหนู
หนูอัญญา
ดูดูมัว
ห
นะ
นูอัญญา อัญญาดาจ๋า
จ๋า
อัญญาดาจ๋า
จ๋า
อัญญาดากินอะไรคะ
กินอันนี้
กินลำไยพูดสิ
กินได้จาน
ลำไยกระป๋อง
กินได้ใจจนโดน มานี่ตอนนี่ต้ม
ใช่ค่ะ
มาเอาตุ้มออก
เอาส้มออก
เอาตุ้มออก นะเอาตุ้มออก
เอาส้มออก
เอาตุ้มออก
ค่ะ
จ้ะ
เป็นเรื่องเป็นราวค่ะแต่งตัวจะออกไปรับพี่เอมมาพี่เอมมาเดินมาถึงบ้านก่อน <laughs> อ่ะพี่เอมมา อ่ะพี่เอมมาเขาออกไปข้างนอกอ่ะ อาจจะทำอะไรก็ทำ อ่ะเอมมามาอ่ะค่ะไปค่ะไปรับเอมมาค่ะ พี่เอมมาลงทุนออกไปข้างนอกคืนค่ะ อ่ะ อ๋อมาแล้ว ก็ตัวเองไม่ยอมใส่เสื้อรองเท้าก็ใส่ผิดเนี่ย มาหนักไหมเนี่ย
น้องสาว
เป็นเรื่องเลย
น้องร้องทำไม
ฮะ
น้องร้องทำไม
น้องอยากไปรับเอมม่าแต่เอมม่ามาก่อนน้องก็เลยร้อง อ๋อมาแล้วเหรอ อากอดมาตรงนี้ก็ได้โอเค อากอดมาตรงนี้ก็ได้ไปกอดมาไป จะไปรับพี่ อ๋อใช่โอเคโอเค แต่งตัวช้าเองนี่
มา
<laughs> ถอดออกเหรอ ถอดออกดูมาถอดให้ เบาๆสิ แล้วมันก็หลุดออกมาทั้งแผงอะ ปวดปีปีก็ไปปีปีเลย ปวดปีปีไปปีปีก่อนค่อยมาทำค่ะ เดี๋ยวฉี่ราด เอาไปเร็ว ไปปีปีก่อนเร็วๆไปฉี่ก่อนเร็วๆ ไปปีปีก่อน วิ่งวิ่งวิ่งกลัวคนอื่นทำแทนค่ะไม่อยากไป ฉี่เสร็จแล้วมาทำอะไรอ่ะ
Boom.
หมูสุกแล้วค่ะกะเอาว่าหนังเขาแบบ เด้งๆก็พอค่ะไม่ต้องต้มนานเนาะ แม่จะซับน้ำออกค่ะ อันนี้เป็น แม่ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็เหยาะน้ำปลาลงไปค่ะทาพอให้เขามีรสชาติเนาะไม่ต้องเยอะค่ะ เท่านี้ก็พอ โอเคค่ะจากนั้นก็เอาไปตากค่ะแม่จะใช้เครื่องตากเนาะถ้าบ้านเราก็ใช้แดดอะค่ะแดดแรงๆนี่ตากแห้งแป๊บเดียวอะค่ะเดี๋ยวแม่จะไปเอาเครื่องมาตากก่อนเรียงลงไปเลยค่ะ เรียงลงหม้อเลย เนาะ12 ชั่วโมงค่ะไฟ60ใช้เวลาอบนานนิดนึงค่ะประมาณ12 ชั่วโมงแม่ก็จะอบข้ามคืนไปค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาทอดให้ดูเนาะ นี่ก็เป็นหมูกรอบที่แม่ทอดเรียบร้อยแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ทำแบบง่ายๆเนาะแล้วแม่ก็จะเอาไปผัด กะเพราหรือทำอะไรก็แล้วแต่เลยค่ะมันก็กรอบดีอยู่ ถ้าชิ้นเล็กๆมันจะแห้งไวอะค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่นั้นก็ต้อง ใช้เวลานานนิดนึงกว่า จะตากให้หนังเขาแห้งได้เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็กรอบได้ที่อะค่ะ
กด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 
มาเฝ้าเนี่ยค่ะมาเฝ้า ยังไม่ได้ผัดกะเพราอะไรหรอกค่ะ <laughs> หมดก่อนเอามา bye bye พี่ๆก่อนอัญญาดา bye bye พี่ๆก่อน bye bye พี่ๆก่อน
กดไลค์กดติดตาม
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
ดูจิตัง
กดติดตามโอเคเดี๋ยวแม่ไปจัดการให้เขากินข้าวกันนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ